เคน สถานการณ์เป็นไง
เด็กวิศวะปีสี่แปดคนครับ ดื่มเหล้ากันหลังจากการจบรับน้อง มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน เบื้องต้นทราบว่าชื่อปวริศาไอยรักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ
แล้วเด็กคนอื่นอะ
สอบสวนเบื้องต้นแล้วครับ แต่ว่ากำลังนำไปสอบสวนก่อนที่กองสืบสวนครับ ผู้กองครับ
มีอะไร
สารวัตรใหม่มาแล้วนะครับ
ฮะ ไหนบอกจะมาพรุ่งนี้ไง ขยันหรืออยากเอาหน้าวะ
ม่านไหม เดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะ ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวรอยนิ้วมือปนเปื้อน ค่ะ
ไหนวะ ตำรวจนอกของมึงอะ
นู่นนี่ครับ รู้จักกันด้วยเหรอครับ
ผู้กองเจตสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผู้กองเจต คุณพุทธครับ ช่วยเร่งผลให้ผมทีนะครับ
ได้ครับสารวัตร
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะครับ ว่าเป็นสารวัตรคนใหม่
ก็คุณไม่ได้ถามนี่ครับ แล้วผมไม่ใช่พวกบ้าอำนาจนะที่จะต้องมาเบ่งตราตำรวจให้คนอื่นดู แต่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ผมได้รู้ว่าพวกคุณทำงานกันยังไง
คนแบบคุณเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วครับสุดท้ายเนี่ยก็ตกม้าตายปะ บ้าอำนาจกันทุกคนเลย
แต่ผมไม่ได้จับใครสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่ได้มีหลักฐานนะ ผมปฏิบัติตามหน้าที่ตามระเบียบทุกอย่าง ส่วนเจ้าพนักงานแบบคุณ ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สวมเครื่องแบบ ไม่สวมป้าย เพราะว่าใบสั่งนี้น่าจะเป็นโมฆะนะครับ
เบื้องต้นเพื่อนผู้ตายแจ้งว่านั่งเล่นเกมกันอยู่ในห้องครับ แล้วก็เผลอหลับกันไป ตื่นมาอีกทีก็เพื่อนที่ชื่อปุ้ยฝ้ายเสียชีวิตแล้วครับ ส่วนนิติเวชแจ้งว่าผู้ตายเสียชีวิตยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
งั้นส่งตรวจเลือดเพื่อนผู้ตายให้หมด
ครับ
จบนอกมาเนี่ย เก่งเหมือนในหนังเลยไหมครับ แค่เห็นซีนก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ว่าไงครับคุณสารวัตร ฆาตกรรม หรืออุบัติเหตุครับ
ผมว่าคุณดูหนังมากไปนะครับ ผมจะไม่ด่วนสรุปอะไรทั้งนั้น
งั้นมาลองแข่งสืบคดีกับผมไหมล่ะครับ ถ้าผมชนะเนี่ย ผมจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ ไม่ใช่ลูกน้อง
แล้วเราจะเอาความเดือดร้อนของประชาชน มาเป็นเกมเพื่ออะไรครับ
ก็สืบคดีไวก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอครับคุณสารวัตรทำไมล่ะครับ คุณไม่กล้าแข่งกับผมเหรอครับ หรือว่าคุณกลัวแพ้ผม
ถ้าอยากแข่งก็ได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อน ผมไม่เคยแพ้
บังเอิญจังเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยแพ้เหมือนกัน